ชวนกินอาหารลดความอ้วนพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าลดแบบไหนพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ลดความอ้วนพี่น้อง นะเค้ก <laughs> ลดความอ้วนพี่น้อง อันนี้ก็ใส่ไปหนึ่งอันแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าเราเรียกว่าจะไม่ทำคลิปให้ดูพี่น้อง ใส่ไปหนึ่งอันแล้ว อร่อยพี่น้อง อร่อย ชวนกินนะคะ เค้กพี่น้อง หลายรสพี่น้องสี่รสอะเค้กนะคะ เค้กขนมไข่พี่น้อง เค้กขนมไข่ไม่มีอันนะพี่น้อง นี่เห็นไหมเค้กส้มพี่น้อง ชวนกินนะคะ เค้กส้มพี่น้องเนี่ยอร่อยมากเลยอะพี่น้อง มันนุ่มอะพี่น้อง มันนุ่ม มันปุยฝ้ายเลยพี่น้อง ชวนกินนะคะ เค้กนะ เค้กส้มพี่น้อง อืม มันก็ละลายในปากเลยพี่น้อง อร่อยมากเลยอ่ะ เค้กส้มนะคะ เค้กส้มนะพี่น้อง ชวนกินนะคะ อร่อยมากเลย อาหารลดความอ้วน <laughs> โอเคนะคะ โอเคนะคะ พี่น้อง นานๆกินทีไม่เป็นไรนะ นานๆกินทีไม่เป็นไรพี่น้อง อย่ากินบ่อยนะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ